สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ เราจะบอกว่าเรื่องนี้เราจะ พูดแค่20แค่ประมาณ20ตอนนะคะ ก็คือแบ่งเป็นเล่มแรก10เล่ม2 10นะคะ ตอนนี้ก็19แล้วนะคะ ก็อีกตอนสุดท้ายคือ ตอนที่42ของในนิยายนะคะ คือจบนะคะ ทุกคนก็ไปอ่านต่อเองได้เลยนะคะ ทุกคน เอาละ เราเริ่ม EP 19กันเถอะ EP 19 kimiaudiobook รักปากแข็ง Somewhere Somehow เล่ม2ฉบับนิยายบทที่ 41 พื้นที่ผิวสัมผัส จะว่าตอนนี้เรากำลังได้ใจก็คงจะไม่ผิดนักหรอก พอเห็นว่าพิมพ์คล้ายจะโอนอ่อนผ่อนตามเคลิบเคลิ้มไปกับเราบ้าง ในบางครั้งบางคราวที่เธอเผลอไผลไม่ระวังตัว เราก็ฉวยโอกาสตักตวงความรู้สึกวูบไหวหวานหอม ที่มีแต่พิมพ์เท่านั้นที่จะทำให้เกิดขึ้นกับเราได้ซะเต็มอิ่ม แต่ก็เหมือนจะยังไม่อิ่มอยู่ดี พฤติกรรมที่ผ่านมาใน2วันนี้ ของเราช่างเต็มไปด้วยความหื่นห่าม จับได้เป็นจับจูบได้เป็นจูบราวกับกำลังเผาผลาญความกล้าหาญที่แทบไม่เคยได้ใช้เลยตลอดชีวิตที่ผ่านมา แล้วมาใช้ทีเดียวในตอนนี้ อีกี้ มึงจะยิ้มอีกนานไหม เหงือกมึงบานหมดแล้วมั้ง เสียงไอ้ป๊อกที่กำลังเลิกคิ้วขึ้นสุดข้างหนึ่ง ตาข้างหนึ่งเหลือบต่ำมองกระจก ในตลับแป้ง แต่อีกข้างหนึ่งเหลือบมาทางเรา มันเผยอปากขึ้นนิดๆพองาม ใช่ มันกำลังเติมปากด้วยลิปสติกสีนูด บนรถบัสที่วิ่งขโยกขยเยกและเต็มไปด้วยทางโค้ง กูยิ้มนี่ กูก็ผิดเหรอ พูดไม่พูดเปล่า เรายังมีหน้าหันไปโปรยยิ้มหวานเยิ้มให้วรดี ก็อยากจะหุบอยู่หรอกนะ แต่ตอนนี้มันหุบยิ้มไม่ได้จริงๆ แล้วไอ้ป๊อกก็ ช่วยให้ทุกอย่างมันง่ายด้วยการป้ายนิ้วใหญ่ๆของมันมาที่ปากล่างของเราอย่างแรง จนได้ยินเสียงดุยดุยดุยดึงในตอนที่ริมฝีปากกระเด้งกลับ ถึงจะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างหยาบคายสะทุนกักขลักกักขละแต่ก็ได้ผลเป็นอย่างมาก ตรงที่ตอนนี้เราหุบยิ้มซะสนิท <laughs> มึงทำไรเนี่ย แล้วนั่นนิ้วหรือเนื้อเค็ม ทำไมมันเค็มแบบนี้อี บรดีไหวไหล่เล็กน้อยก่อนจะหันไปตบแป้งต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้เจ้าหล่อนแต่งหน้าด้วยท่าทีที่คล่องแคล่วขึ้นมาก ไม่ประดักประเดิดเหมือนเมื่อก่อน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์จะออกมาดีขึ้นหรอกนะ จะว่าไปสไตล์การแต่งหน้าของปรดีก็เปรียบเสมือนผลงานศิลปะแนวแอบแตกแวบแรกที่ได้มองก็มักจะมีคำถามมากมายเกิดขึ้นในใจ กับคำถามประเภทที่ว่า สวยตรงไหนฟะ ทำไปทำไมเนี่ย หมายความว่าไงวะ ไงมึง กูดูพิงขึ้นหรือยัง เสียงไอ้ป๊อกปลุกเราให้ตื่นขึ้นจากจินตนาการประหลาด มันหันหน้าเต็มๆมาให้เรามองหนำซ้ำยังกระพริบตาปีบๆในตอนที่เราฟังคำตอบจากเรา ก็โอเค เราเผลอหลบตาวูบในตอนที่ตอบคำถามเพื่อนรัก การโกหกช่างเป็นเรื่องผิดบาป โอเค แล้วมึงจะหลบตากูเพื่อ ปรดีใช้ฝ่ามือกำผมหน้าเราแล้วดึงให้หันมามองหน้ามันเต็มๆพอมันเห็นเรา ยังเหลือบตาไปทางอื่นมันก็ใช้มืออีกข้างบีบที่หน้าเล็กๆของเราแล้วฝืนดึงให้หันมามองจนได้ในที่สุด กูแค่กลัวคิ้วมึงทำไมมึงต้องหวีแสกคิ้วด้วยวะ มันเป็นเทรนของฮอลลีวูดไงมึงกำลังมา ว่าแล้วมันก็หันไปหวีคิ้วอย่างบรรจง แต่งหน้าแบบนี้ผัวเทคมึงไม่ว่าเหรอ บัก ฝ่ามือใหญ่หนาฟาดเข้าที่ปากเต็มแรงใบหน้าของบริดีตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงอมเทาเจ้าตัวอมยิ้มขวยเขินไปบิดไปบิดมาช่างขัดกับประโยคปฏิเสธที่เอื้อนเอ่ยออกมาเหลือเกินป้าอีกกี้มึงอย่าไปเที่ยวพูดแบบนี้ให้พี่ไพ่เขาได้ยินเชียวนะมึงผัวเผลออะไรซื่อบื้อแบบนั้นทุกวันนี้สิ่งที่กูได้สัมผัสมีแต่ฝ่าตีน จนป่านนี้กูยังไม่ได้เห็นแม้กระทั่งขาอ่อนพี่เขาเลยเว้ย เราก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าพี่ไพ่หรือไพศาลที่แสนจะองอาจหาญกล้าไปเสียทุกสิ่ง บทจะมีความรักกลับกลายเป็นคนขี้อายอย่างหาตัวจับได้ยากดูเอาเถอะไม่รู้แกจีบไอ้ป๊อกภาษาอะไรวันๆชวนแต่ไปกินหมูกระทะหมูกระทะ แล้วก็แค่นั้น แต่ถ้า จะว่าแกก็ไม่คิดอะไรเลยแล้วคนบ้าที่ไหนจะชวนผู้หญิงไปกินหมูกระทะต่อเนื่องยาวนานถึง7 ปี ดีนะที่ไอ้บล็อกมันไปบ้างไม่ไปบ้างไม่งั้นหุ่นบียอนเซ่ของมันคงอยู่กับมันได้ไม่นาน แต่กูก็ยังลังเลนะมึงเพราะถ้าให้กูต้องแต่งกับพี่ไพ่จริงๆกูก็นึก สงสารลูกทำไมล่ะ มึงก็ดูหน้าพ่อมันสิ เห็นแบบนี้กูก็อยากพัฒนาสายพันธุ์บ้างป่าวะ บรดีเอ่ยถึงลูกในจินตนาการด้วยน้ำเสียงเวทนาสงสารจับใจในขณะที่มือของมันยังบรรจงหวีแสกคิ้วอีกข้างอยู่ ไหนจะกิริยาวาจาท่าทางอีก หยาบกว่าถนนโรยกรวดก็อีพี่ไพ่นี่แหละแล้วไอ้ ม่อนแมวลูกกู มันจะเติบโตมายังไงมึงคิดดู ม่อนแมวแล้วชื่อผู้แต่งนะคะทุกคนเอามาใส่ด้วย <laughs> เอามามีบทบาทด้วยแฮะ มีชื่อแล้วอีกต่างหากไอ้ม่อนแมว ว่าแต่ทำไมรู้สึกว่าชื่อนี้ดูคุ้นๆนะเอานะ ดูไปดูไปก่อน รักจริงอย่างพี่ไพ่ก็หายากนะเว้ย7 ปีเชียวนะมันก็ต้องประหลาดประหลาดแบบนี้แหละถึงจะคุมมึงอยู่ อย่างคุณกล้ามึงก็คงหวังไม่ได้แล้วแหละพาผู้หญิงเข้าบ้านไม่ซ้ำหน้าจนแม่เลี่ยงจากเรียกชื่อมาเป็นเรียกหนูหนูทุกคน ป้องกันปัญหาเรียกชื่อผิด ก็พี่กล้าเขาหล่อนี่มึงยิ่งตอนนี้ยิ่งหล่อ ยังไม่ทันที่ปรดีจะพร่ำเพ้อถึงกาลินจนจบดีรถบัสก็พาพวกเรากลับมาถึงสถานีทาคายาม่าซะก่อนคืนนี้พวกเราจะพักที่นี่เมืองเล็กๆน่ารักที่มีเสน่ห์ล้นเหลือ ขาไปชิราคาวาโกะเราเอากระเป๋าเดินทางใส่ล็อกเกอร์หยอดเหรียญเอาไว้ พอกลับมาถึงก็แค่ลากกระเป๋าเดินทางไปที่พักที่อยู่ไม่ไกลจากสถานี ระหว่างทางที่เดินไปด้วยกันสี่คนดูไอ้ป๊อกจะเริ่มสนิทสนมกับแทนขึ้นมากเพราะ2 วันมานี้ไอ้ป๊อกแทบจะประกบชายหนุ่มเพื่อกันท่าให้เราตลอด พอถึงที่พักค่อนข้างใหญ่โตหรูหราเมื่อเทียบกับบรรยากาศโดยรอบเราทั้งสี่คนก็แยกย้ายไปพักผ่อนโดยนัดแนะกันว่าอีกครึ่งชั่วโมงจะลงไปเดินเล่นชมเมืองด้วยกัน บรรยากาศในลิฟต์เต็มไปด้วยความอึดอัดเมื่อเราต้องแอบลุ้นในใจว่าแทนกับพีมจะพักห้องเดียวกันหรือเปล่า แล้วค่อยรู้สึกโล่งใจขึ้นเมื่อพอถึงชั้นสี่คนตัวเล็กก็ออกจากลิฟต์ไปก่อนขณะที่แทนยังอยู่กับเราและไอ้ป๊อกติ้ง ชั้น6เราสามคนพักอยู่ที่ชั้น6เหมือนกันเราสังเกตว่าชายหนุ่มจับจ้องเราไม่เลิก มาได้สักพักหนึ่งแล้วดีที่การเดินขนาบข้างกันมาสามคน สุดท้ายก็จบลงที่หน้าห้องของเรากับปรดีเรารีบเปิดประตูเข้าไปในห้องอย่างรีบร้อน ขณะที่ปรดียังโบกไม้โบกมือลาแทนอยู่อย่างอาลัยอาวรณ์ มึงว่าเขาคบกับพิมพ์อยู่หรือเปล่า เราทิ้งตัวลงนอนบนที่นอนหนานุ่ม พลางเอ่ยถามปรดีที่ค่อยๆลากกระเป๋าเข้าห้องมาด้วยท่าทีงงเงินๆก่อนที่มันจะหย่อนตัวนั่งลงบนโซฟาท้ายเตียง กูว่าไม่นะน่าจะเป็นแค่เพื่อนสนิท ทำไมมึงคิดงั้นอ่ะไอ้ป๊อกยกมือขึ้นกอดอกขมวดคิ้วที่แสกสวยพลางทำท่าครุ่นคิด ถ้าพิมพ์รักคนแบบมึงเขาก็ไม่มีทางชอบคนอย่างแทนหรอกแทนนุ่มนิ่มน่ารักช่างเอาอกเอาใจใส่ใจคนอื่นตลอดเวลาตลอดเวลาจริงๆมึง ยิ่งมึงชมเขามึงก็เหมือนด่ากูยังไงไม่รู้ สมัยนู้นกูเคยแอบถามพิมพ์ด้วยว่าทำไมถึงมาชอบคนซื่อบื้อแบบมึง เราใจเต้นตึกตักราวกับว่ากำลังจะได้ยินความลับของจักรวาลถึงกับควบคุมเสียงไม่ให้แหบพร่าไม่ได้ในตอนที่เอ่ยถามปรดีออกไป ทำไมหรอ กูไม่เคยถามพิมพ์เลย ไอ้ป๊อกเดินมาจับที่ปากสองข้างของเราเหมือนทุกครั้งที่มันต้องการจะพูดอะไรที่จริงจังคิ้วแสกสวยนั่นกระตุกไม่หยุดตาที่กรีดอายไลเนอร์เป็นปื้นใหญ่เหมือนก๊อตจิเทยเที่ยวไทย มองตรงมาด้วยประกายตาคมกริบ ก่อนที่ปากหนาใหญ่ที่เคลือบด้วยลิปสติกสีนูดจะเผยอขึ้นเล็กๆแล้วเปล่งเสียงเข้มออกมามึงตั้งใจฟังกูดีๆนะ พิมพ์ตอบว่า ป๊อกอย่ารู้เลยมันไม่ใช่เรื่องของป๊อกฮะ มันว่าอย่างนั้น แล้วก็ทรุดนั่งลงกับที่นอน ก้มหน้าทำท่าร้องไห้กระซิกกระซิกด้วย acting แบบเล่นใหญ่รัชดาเธียเตอร์ส่วนเราก็ได้แต่ถอนใจแรงกับคำตอบที่ไม่ได้ช่วยคลายความสงสัยเลยสักนิด ว่าแทนกับพิมพ์คบกันอยู่หรือเปล่าและทำไมพิมพ์ถึงชอบคนอย่างเรา ทาคายาม่าแตกต่างจากโตเกียวอย่างสิ้นเชิง เมืองเล็กๆที่ดูห่างไกลจากความเจริญ แต่มีเอกลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่นแทรกอยู่ทุกตารางนิ้ว ทุกซอกซอยเต็มไปด้วยร้านรวงเล็กๆ สไตล์ญี่ปุ่นโบราณที่เต็มไปด้วยของที่ระลึกน่ารักน่ารัก ที่เป็นลูกลิงสีแดงในชุดนินจา สัญลักษณ์ประจำจังหวัดที่ประดับอยู่เต็มเมือง แถมยังมีเมนูขึ้นชื่อต่างๆที่ทั้งคาวหวานที่น่ากินมากมายจนสองสาวพีมกับป๊อกพากันกรี๊ดกร๊าด กุมมือชี้ชวนกันแวะทุกร้านเพื่อซื้อซื้อซื้อและถ่ายรูปโพสต์เฟซ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมฮะ เสียงทุ้มทุ้มของชายหนุ่มที่เดินตามมาขนาบข้างเรามาสักพักดังขึ้นจนได้ แทนมีท่าทีเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างมาสักพักแล้ว ซึ่งเราก็ดูออกและแค่กำลังรอเวลา เราสองคนมีอะไรต้องคุยกันด้วยเหรอ มีสิฮะ เรื่องสำคัญด้วย เราปลายตาไปมองชายหนุ่มข้างๆ ใบหน้าของเขาตอนนี้ดูทุกข์ใจเป็นอย่างมาก มีคนต้องเจ็บปวดเพราะการกระทำของเราเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วสินะ เธออย่ากลับมาทำร้ายพีมอีกได้ไหม เราขอร้อง หัวใจเรารู้สึกชาวูบเมื่อได้ยินประโยคที่ไม่คาดคิดจากแทน ต้องสนิทกันขนาดไหนพีมถึงยอมให้เขารู้เรื่องระหว่างเราสองคนได้ รู้ไหมว่ายากเย็นแค่ไหน กว่าที่เราจะประคับประคองให้พีมกลับมาเป็นคนเข้มแข็งแบบนี้ได้2 ปี แรกกับ ได้สองแล้วก็มี2 ปีเอ๊ะปีแรกกับพีม2 ปีแรก <laughs> เอาใหม่ทำไมไม่เว้นวรรคให้เรางงมากเลยโอเคได้2 ปีแรกกับพีมคนที่หายใจทิ้งไปวันๆ5 ปีหลัง อ๋อเข้าใจแล้วเอาใหม่นะคะ รู้ไหมว่ายากเย็นแค่ไหนกว่าที่เราจะประคับประคองให้พีมกลับมาเป็นคนเข้มแข็งแบบนี้ได้2 ปีแรกกับพีมคนที่หายใจทิ้งไปวันๆ5 ปีหลังกับพีมคนที่เย็นชาและความรู้สึก แต่เธอใช้เวลาแค่3 วัน3 วันเท่านั้นพีมก็หวั่นไหว3 วันเท่านั้นทุกอย่างที่พยายามมาแทบตายก็กำลังจะพังหมด น้ำเสียงของชายหนุ่มแหบแห้งสั่นเครือ ไม่ใช่แค่เขาหรอกนะที่ปวดร้าวทุกถ้อยคำที่เขาเปล่งออกมาสำหรับเรา แล้วมันคือมีดคมที่เชือดเฉือนหัวใจให้ขาดเป็นริ้วๆเรากลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ก่อนจะตอบโต้ชายหนุ่มไปด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า แผ่วเบาทว่ากลับเต็มไปด้วยความเด็ดขาด นายมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือตัดสินทุกอย่างจากสิ่งที่นายเห็น แต่ นายก็ต้องเว้นช่องว่างของคำตัดสินไว้บ้าง กรณีที่ไม่ได้รู้ได้เห็นอะไรไปซ้ำทั้งหมด ถ้านายไม่รู้ว่าวันที่เราทิ้งพีมเรารู้สึกยังไง ถ้าไม่รู้ว่า7 ปีที่ผ่านมาเราอยู่รอดมาได้ด้วยความอดทนแค่ไหนแล้วล่ะก็ นายก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดกับเราแบบนี้อีก อาการของพีมที่นายไม่มีวันรักษาให้หายขาดได้นะ เราจะใช้ชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่รักษาเธอเอง หลังพากันเที่ยวชมเมืองจนพอใจแล้ว พวกเราก็พากันกลับมาพักผ่อนที่โรงแรมตามอัธยาศัย ซึ่งเราก็เลือกที่จะใช้บริการออนเซ็นตามคำคะยั้นคะยอของปรดี เราเพ่งมองป้ายสัญลักษณ์หน้าห้องออนเซ็นที่มีบริการไว้ที่ชั้น 4อย่างรอบคอบ โชคดีที่โรงแรมมีบริการทั้งแบบห้องรวมและแยกห้องชายหญิง แต่แน่นอนว่าต้องดูให้ดีๆก่อน เพราะถ้าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าห้องผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยน อีกกี้ เดี๋ยว4 โมงเย็นมึงไปที่ออนเซ็นชั้น 4นะ พิมพ์เขาบอกเขาจะไปแช่ตัว เสียงกระซิบกระซาบที่แสนกระเส่าของวรดีดังแว่วเข้ามาในความคิด มันอาศัยช่วงที่เดินช้อปปิ้งกับคนตัวเล็กสืบหาข้อมูลสำคัญมาได้ มึงไปกับกูนะ ไม่เอา กูจะลงบ่อรวม ฮะ เผื่อจะได้เจอพญานาคกับเขาบ้าง นี่มันทาคายาม่านะ ไม่ใช่หนองคาย เอานะงูเขียวหางไหม้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนักหรอก เพราะความปรารถนาอันแรงกล้าของบรดีที่ไปแช่ตัวที่บ่อรวมแท้ๆ เราเลยต้องมายืนใจสั่นอยู่ตรงนี้คนเดียว ก้มมองนาฬิกานี่ก็ปาเข้าไป4:10แล้ว พิมพ์น่าจะเข้าห้องไปแล้วสินะ เราสูดลมหายใจเฮือกใหญ่เข้าปอด ก่อนจะเคลื่อนตัวผ่านม่านกั้นห้อง เข้าไปด้วยท่าทีลับๆล่อๆ หนำซ้ำยังเดินกระยองกระแยงเหมือนเป็นคนไข่ดัน คืออะไรวะ วูบแรกที่เข้าไปในห้องก็คล้ายจะมีไอร้อนพวยพุ่งเข้ามาปะทะใบหน้า ภายในห้องดูโอ่โถงกว้างใหญ่กว่าที่คิดไว้มาก ริมสุดของผนังห้องเป็นกระจกใสที่มองเห็นวิวของสวนไผ่ด้านหลังตัวโรงแรม บ่อกว้างรูปตัวแอลที่ตกแต่งด้วยหินสีดำทั้งหมด ทำให้บรรยากาศโดยรวมของห้องดูเคร่งขรึมและเป็นส่วนตัว มองเห็นแผ่นหลังบอบบางเปลือยเปล่าขาวจัดของพิมพ์นัทอยู่ ไกลๆ เธอรวบผมขึ้นอวดลำคอระหงที่มีไรผมอ่อนๆ เคลียอยู่ตรงนั้นตรงนี้ลำคอที่เราคลั่งไคล้ลุ่มหลง จนยากเหลือเกินที่จะถอนริมฝีปากออกมาได้ ในทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน ใจเราเต้นด้วยจังหวะรัวเร็วและรุนแรง เผลอกลืนน้ำลายไปอึกใหญ่ ก่อนจะลอบระบายลมหายใจออกมาช้าๆ มองไปที่มุมเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เป็นห้องเล็กๆตรงมุมขวา และเดินเข้าไปด้วยเสียงฝีเท้าอันเงียบกริบ กฎของการใช้บริการออนเซ็นของที่นี่ แม้จะเคยทำใจมาก่อนแล้ว แต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็ยากที่จะไม่รู้สึกเขินอายอะไรเลย กฎที่ว่าคือต้องเปลื้องเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บนร่างกายไม่ให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว แต่ด้วยความหวังดีทางโรงแรมเขาก็จะให้ผ้าขนหนูผืนเล็กๆ ที่ปกติเราเอาไว้เช็ดผมมาผืนหนึ่ง เอาไว้ปิดกันอาย ด้วยความที่ลำตัวเราก็ยาวเหลือเกิน พอมาเจอผ้าที่สั้นจนปิดข้างบนก็โป๊ข้างล่าง ปิดข้างล่างก็โป๊ข้างบนอยู่แบบนั้น เพิ่งเข้าใจความหมายของความโบราณที่ว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างถ่องแท้ก็วันนี้เอง แต่จะมัวแต่เป็นกังวลอยู่แบบนี้ก็คงเสียเวลาเปล่าๆ เผลอๆภีมอาจจะขึ้นน้ำ ก่อนด้วยซ้ำ พอคิดได้แบบนั้นก็เลยตัดสินใจใช้ผ้าผืนน้อยที่มีอยู่คลุมหัวแล้วก็เดินโทงๆออกไปเลย <laughs> หนักกว่าเดิมอีก <laughs> ในเมื่อเรามองไม่เห็นใครจะได้ไม่รู้ว่ามีใครมองเห็นเรา ปรัชญาคมกริบเมื่อครู่หวังเยี่ยวเหนี่ยวใครวะ <laughs> ไม่ได้กล่าวเอาไว้ แต่เป็นเรานี่แหละที่เป็นคนกล่าวไว้เอง อาศัยก้มมองพื้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็พาตัวเองลงบ่อมาได้ในที่สุด สะดุ้งเล็กน้อยกับความอุ่นจัดจนค่อนไปทางร้อนของน้ำ แต่สักพักร่างกายก็เริ่มปรับตัวได้ เราค่อยๆขยับผ้าที่ปิดหัวออกแล้วมองหาเป้าหมาย สักพักถึงได้เจอคนตัวเล็กที่กำลังพิงหัวกับขอบบ่ออยู่ เธอหลับตาพริ้ม ดูมีท่าทีผ่อนคลายอย่างที่สุด ในบ่อตอนนี้นอกจากภีมแล้วก็มีคุณป้าชาวญี่ปุ่นอยู่อีกสองคนเท่านั้น โชคดีจัง เราเคลื่อนไหวในน้ำอย่างเงียบเชียบ ก่อนจะไปหยุดอยู่ข้างๆภีมในท่าเดียวกัน จะต่างกันก็แค่คนตัวเล็กยังถือผ้าขนหนูผืนน้อยปกคลุมร่างกาย ที่อยู่ใต้ผืนน้ำใสแจ๋วเอาไว้ ขณะที่เราใช้ผ้าคลุมหัวแทน อยู่ในท่านั้นกันได้สักพัก ภีมก็ลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ คงเพราะรู้สึกได้ว่ามีคนมาอยู่ข้างๆ เธอหันควับมามองเราที่อมยิ้มรออยู่ ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนคู่นั้น ตอนนี้เปิกโพลงด้วยความตกใจ พวงแก้มใสๆของภีมที่เป็นสีชมพูและเลือดตอนนี้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็กลายเป็นสีแดงจัด <coughs> คุณเข้ามาในนี้ได้ยังไง เรายักไหล่เล็กน้อยทำตาโตใส่ซื่อ และดิงสาใส่ภีม พยายามควบคุมสายตาตัวเองเป็นอย่างมากให้จ้องมองแค่ใบหน้าของเธอ ไม่ใช่อย่างอื่น ก็เดินเข้ามาสิ เขาไม่ได้ห้ามเราเข้าสักหน่อย ริมฝีปากอิ่มตอนนี้เป้แรงอย่างคนไม่ได้ตั้งใจ คิ้วสวยของภีมขมวดมุ่น มือที่ถือผ้าเช็ดตัวผืนน้อยกระชับเข้าหาตัวมากขึ้นอีก ที่ไหนได้ การทำแบบนั้นกลับยิ่งดึงความสนใจเราให้มองลงต่ำตามสัญชาตญาณของคน เราที่มักจะสนใจภาพเคลื่อนไหวมากกว่าภาพนิ่ง อ่ะภีมเราเจ็บ มืออีกข้างของภีมปิดเข้าที่หน้าท้องแบนราบของเราอย่างแรง จนถึงกับต้องร้อง อด ครวญออกมาอย่างอดไม่ได้ แต่กำเราก็หนักถึงขั้นที่ร้องดังมากก็ไม่ได้ เพราะกลัวคุณป้าสองคนนั่นจะหันมามอง สมน้ำหน้า ดื้อนัก ทำไมจะขู่เอาเราไปปล่อยวัดอีกหรอ ใบหน้าที่เป็นสีชมพูอยู่ได้สักพักเปลี่ยนมาเป็นสีแดงจัดอีกครั้ง ได้อย่างไม่ยากเลย ได้อย่างไม่ยากเลย เดาว่าเจ้าตัวคงเผลอคิดไปถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเอ่ยประโยคนี้ออกมา เธอขู่จะเอาเราไปทิ้งวัดในตอนที่เราคาดคั้นจะเอาคำตอบให้ได้ ว่าเบียร์ที่ป้อนให้เธอชิมน่ะขมหรือหวาน ปล่อยวัดก็จะมีข้าวกินน่ะสิ สู้จับตอนแล้วปล่อยให้หากินเองอยู่ข้างถนนไม่ได้ เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม นั่นไง เพลงนี้แว่วเข้าหัวอีกแล้ว อย่างช่วยไม่ได้ ใจคอคนตัวเล็กโหดเหี้ยมได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ คนใจร้าย ครั้งนี้เรา คนปกปิดความเสียใจไว้ไม่ไหว จนเผลอตัดพ้อแล้วทำหน้าตาเหมือนกำลังจะร้องไห้ให้พิมพ์เห็น หน้าตาตอนนี้ของเราคงไม่ต่างจากหมาน้อยที่โดนเจ้าของทิ้งขว้างสักเท่าไหร่นักหรอก มันคงดูเศร้ามากจนคนตรงหน้าอดไม่ไหวที่จะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแหบพร่าและเบาหวิวจนแทบจะเป็นเสียงกระซิบ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ทำยังไง ก็แบบที่ทำอยู่ ไม่ปล่อยข้างถนนแล้วก็ได้ ไม่เอาไปปล่อยวัดแล้วด้วย จะเลี้ยงเอาไว้แต่จะให้อยู่แค่นอกบ้าน ห้ามเข้ามาในบ้านเด็ดขาด คำบอกโยนแปลกประหลาดของคนตรงหน้าทำเอาเรา หลุดยิ้ม กว้างขึ้นมาจนได้ หนำซ้ำยังรู้สึกตัวลอยราวกับว่าตัวเองเป็นลูกโป่งสวรรค์ อดนึกถึงคำพูดของท่านประธานขึ้นมาไม่ได้ มีแค่คนที่ทำให้เราเจ็บเท่านั้นแหละที่จะทำให้เราหายเจ็บได้ ราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อน ทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะลงตัว จนกระทั่งมีกลุ่มหญิงสาวชาวญี่ปุ่น เดินเข้ามาในห้องอีก 2-3 คน หนึ่งในนั้นเป็นหญิงสาวหน้าตาสวยสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งใช้ประโยชน์จากผ้าขนหนูผืนเล็กนั้นไม่คุ้มเอาซะเลย ในเมื่อผ้านั้นแทบจะปิดนมของเธอได้แค่ข้างเดียว เราเผลอหันไปมองด้วยความตกตะลึง ในจังหวะที่หญิงสาวเดินนวยนาดลงบ่อ เธอเหมือนจะยกผ้าขนหนูขึ้นสูงจนเผยให้เห็นเกือบทุกอย่าง ทุกอย่างที่ปรากฏให้เห็นแค่เพียงแวบเดียว หลังจากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท มือเล็กๆของพีมนัสตอนนี้เอื้อมมาปิดที่ตาเราแน่น แน่นจนมองไม่เห็นอะไรเลย ห้ามมองนะ เสียงเย็นเยียบที่ดังขึ้นข้างหูทำเอาใจเรากระตุกวูบรุนแรง ท่าทางของคนตัวเล็กตอนนี้คล้ายกำลังโอบกอดเราจากด้านหลัง ในสภาพเปลือยเปล่าทั้งคู่ สัมผัสเรียบลื่นที่แนบชิดนวลเนียนอยู่บริเวณแผ่นหลังของเรา ทำเอาหัวสมองของเราขาวโพลน เลือดลมในร่างกายสูบฉีดพุ่งพล่านรุนแรง เราพยายามอย่างหนักกับการควบคุมลมหายใจไม่ให้หอบถี่จนเกินไป ไม่มองไม่มองพิมพ์ปล่อยมือออกก่อนนะ แน่นะ โชคไม่ดีเอาซะเลย จังหวะที่คนตัวเล็กกระซิบถามที่ข้างหู ขนเราก็ลุกซู่ไปทางล่าง เท่านั้นยังไม่พอสัมผัสนุ่มหยุ่นบริเวณแผ่นหลังในตอนที่เธอเขย่งตัวขึ้นมา ทำเอาเราไม่อาจควบคุมอะไรได้อีกต่อไป แมะแมะแมะ กี้ ตายแล้ว เลือดกำเดากี้ไหลใหญ่แล้ว เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก พอคนตัวเล็กเห็นเลือดกำเดาเราไหลออกมาไม่หยุด เธอก็ปฏิบัติราวกับว่าเราเป็นผู้ป่วยโคม่าที่ต้องส่งไปรักษาด่วนที่ห้อง ICU ไม่รู้ว่าพิมพ์เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนในตอนที่ดึงมือเราขึ้นจากบ่อ แถมบังคับให้เราบีบจมูกและเงยหน้าไว้ตลอดเวลา พิมพ์รีบร้อนลนลานจนกระทั่งไม่ยอมเสียเวลาแม้กระทั่งเปลี่ยนเสื้อ เธอคว้าชุดยูกะตะที่ทางโรงแรมมีไว้บริการในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามาคลุมที่ร่างเราและตัวเอง ก่อนจะจูงมือเราไปที่ห้องพักของเธอที่อยู่ชั้นเดียวกันกับออนเซ็น พอเข้าห้องได้พิมพ์ก็ให้เรานั่ง พิงพนักเตียงที่เธอชันหมอนไว้ก่อน ก่อนจะพุ่งตัวไปหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเลือดที่หน้าเราจนสะอาด แล้วเอาผ้าผืนเล็กอีกผืน มาห่อน้ำแข็งในตู้เย็นแล้วเอามาประคบเย็นไว้ให้ที่จมูกและแก้มอย่างทะนุถนอม สีหน้าของคนตัวเล็กตอนนี้เคร่งเครียดมากจนเราอดรู้สึกไม่ได้ว่า หรือนี่คืออาการมะเร็งระยะสุดท้าย พีมเราไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแค่เลือดกำเดาไหลอย่าเครียดนักสิ ไม่ได้ผล คิ้วสวยนั่นขมวดยุ่งขึ้นอีก เธอโต้ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเหมือนกำลังดุเด็กตัวเล็กๆที่เล่นตนยังไงอย่างนั้น ไม่เครียดได้ไง แค่เลือดกำเดาไหลก็จริง แต่ไหลแบบไม่มีสาเหตุแบบนี้อาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายนะ มีสี่สาเหตุนะมีแน่ๆ และเราก็รู้ดีที่สุด อยากบอกให้คนตรงหน้าฟังเหลือเกิน แต่ก็เกรงจะเสื่อมเสียไปถึงวงตระกูล พิมพ์เป็นห่วงกี้เหรอคะ เรากระชับคนตรงหน้าเข้ามาชิดในอ้อมแขน ร่างกายเปลือยเปล่าของเราทั้งคู่ตอนนี้มีแค่ชุดยูกะตะบางๆคลุมอยู่เท่านั้น สัมผัสยุ่นนุ่มอบอุ่นของคนตรงหน้าเลยชัดเจน แนบชิดซะจนรับรู้ว่าพิมพ์กำลังใจเต้นแรง และพิมพ์ก็คงรับรู้ได้เช่นกันถึงจังหวะหัวใจของเรา ห่วงสิถามได้ ประโยคสั้นๆที่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่าเปล่งปากของพิมพ์ทำเอาเราลืมทุกอย่าง ความอดทนมากมายคล้ายสิ้นสุดลงที่วินาทีนั้น เราดึงพิมพ์เข้ามากระชับแนบชิดเข้าไปอีก จนร่างกายของเราทั้งคู่แทบจะหลอมรวมกัน ลมหายใจร้อนผ่าวหอบถี่ของคนตรงหน้าพาเราเตลิดเปิดเปิง เราบรรจงจูบที่หน้าผากของพิมพ์ ก่อนจะใช้ริมฝีปากลาก เลื่อยอย่างแผ่วเบามาที่เปลือกตาแก้ม ปลายจมูกมาจนถึงริมฝีปาก ก่อนจะประกบลงไปแล้วบดเบียดแทรกลิ้นเข้าไปดูดดื่มรสหวานจาก ลิ้นอุ่น ด้วยสัมผัสนุ่มนวล เนิ่นนานราวกับคนกระหายน้ำและไม่รู้จักอิ่ม มือของเราค่อยๆปลดเชือกของชุดยูกะตะอย่างแผ่วเบา ก่อนจะยื่นเข้าไปสัมผัสที่เอวบางและไล้ไปมาที่หน้าท้องที่อุ่นจนร้อนของพิมพ์ ที่ตอนนี้คล้ายว่าเธอกำลังกั้นหายใจในตอนที่ ต้องมือเรา มือเล็กๆของเธอจิกเข้ามาที่หลังอย่างแรง จนอารมณ์ของเรากระเจิดกระเจิง ตอนนี้ ทุกอย่างคล้ายหลุดออกจากการควบคุมทั้งหมด <laughs> จบแล้วนะคะสดวันที่10 41โอ้ไม่คิดว่าตอนท้ายๆจะมีบท NC นะคะเนี่ย เอาล่ะทุกคนไปลุ้นนะคะว่า ในซีรีส์ฉากออนเซ็นจะมีแบบนี้ไหมคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะทุกคน โอเค ให้ ตอนสุดท้ายของนิยายเรื่องนี้ก็คือตอนที่20นะคะ โอเคแล้ว รอกันอีกทีนะคะ ตอนถัดไปนะคะ